อยู่เด้อนะ
แผ่นดินไหว บ้านสั่นบ่
โอ๊ยสะเทือนไปโยกเยกโยกเยกอยู่
วะ
พ่อหนูนอนอยู่นี่ล่ะ
เนี่ยนอนอยู่ห้องเนี่ย
เนี่ยนอนอยู่นี่มันก็ว่าเอ๊ะกูคือเวียนหัวมันก็ลุกนั่งอยู่นี่ ยาก็นาก็นั่งอยู่หั่นก็เลย กูก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นอิหยังวะว่าแม่นปลวกเจาะกกเสาเรือนเด้
น้ำพริก
หากิน
ทำเกษตรกรนะคะคนนี้เกษตรกรดีเด่น ป้าถึงห้องน้ำไว้หลายองค์แต่ว่า
เพื่อน้ำบ่มา โอ้ร้อนร้อนหดบ่ทันได้ดอกนี่
ดีค่ะกลับสวัสดีพี่พี เอฟ ซี คุณลุงคุณป้าที่น่ารักทุกๆท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเดินทางสไตล์อ๋อมแอ๋มนะคะพี่ๆวันนี้นะคะอ๋อมก็ไม่ได้เข้าป่าอีกเช่นเคยนะคะช่วงนี้เป็นช่วงสงกรานต์ก็เลย อ่าอยู่บ้านพักผ่อนนะพี่ๆก็เลยไม่ได้เข้าป่าเนาะ ก็เมื่อวานก็ได้พา อ่า พาธิดาจำปาไปเที่ยวสงกรานต์เนาะนางก็ชอบแต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิปมาให้พี่พี เอฟ ซี ได้ดูนะเพราะว่า มันจะติดเสียงเพลงลิขสิทธิ์นะคะพี่ๆมันไม่สามารถลงได้เลยเอาไว้วันวันอื่นแล้วกันเดี๋ยว อ๋อมจะ อ๋อมจะเอ่อ ถ่ายให้พี่ๆดูเนาะ ถ้ายังไม่หมดสงกรานต์นะเพื่อได้พานางไปอีก อ่า ซึ่งวันเนี้ยที่อ๋อมมาถ่ายคลิปนะคะอ๋อมจะเดินทางไป หมู่บ้านหมู่บ้านหนึ่งนะคะซึ่งเป็นหมู่บ้านชนบท เหมือนจะมีอ่า สองยายหลานนะอาศัยอยู่แล้วแบบเหมือนก็เลยตั้งใจว่าจะเอาของเนี่ยไปฝาก สองยายหลานอยู่ที่บ้านนะไม่รู้ว่าไปเนี่ยจะอยู่หรือเปล่าหรือว่าไปอยู่ที่ไร่ขึ้นเขาขึ้นห้วยไปป่ากันหรือเปล่าไม่รู้นะแต่ว่าเดี๋ยวจะลองไปดูเนาะเผื่อเขาอยู่บ้านก็คือวันเนี้ยอ๋อมกับอันอันเนี่ยได้พ่อกับแม่ได้ทำขนมจีนช่วงสงกรานต์แขกมาที่บ้านนะทำขนมจีนหม้อใหญ่เลยกับ ขนมจีนนะก็เลยจะจะเอาเอาขนมจีนไปให้เนาะไม่รู้ว่าจะอยู่บ้านหรือเปล่า เดี๋ยวจะถ่ายให้พี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟังกันด้วยไหนๆก็ไม่ได้เข้าป่าก็อยากจะทำคลิป อัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันเนาะสำหรับคนที่เป็น เอฟ ซี นะคะว่าแต่ละวันของเราเนี่ยเราได้ทำอะไรบ้าง แล้วก็ทำอะไรทำประโยชน์อะไรเพื่อคนอื่นบ้างนั่นเองนะคะพี่ๆโอเคค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะเดี๋ยวอ๋อมกับน้องเนี่ยจะเดินทางก่อนก็ไกลอยู่เนาะอันอันบ้านค่อนข้างที่จะไกลเดี๋ยวต้องขับมอไซค์แล้วก็ไปจอดไว้หน้าหมู่บ้านแล้วก็ต้องเดินเข้าไปอีกเดี๋ยววันนี้มีอันอันไปเป็นเพื่อนเนาะไม่รู้ว่าอันอันจะเดินไหวหรือเปล่าเนาะ อันน่าจะเหนื่อยนะ โอเคเดี๋ยว ขอตัวเดินทางก่อนค่ะเดี๋ยวพอใกล้ๆถึงแล้วเนี่ยอ๋อมจะ ตอนที่เดินเข้าหมู่บ้านเนี่ยเดี๋ยวจะถ่ายอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันเนาะ ยังไงแล้วฝากเป็นกำลังใจให้พวกเราสองคนด้วยนะคะ ในการเดินทางครั้งนี้เดี๋ยวเผื่อแวะร้านค้าก็อาจจะซื้อน้ำซื้อขนมนิดๆหน่อยๆไปฝาก คุณยายกับน้องด้วยเนาะโอเคงั้นเดี๋ยวเราเดินทางไปกันเลย พี่ๆตอนนี้ก็ เดินมาถึงทางเข้าหมู่บ้านแล้ว เดี๋ยวเราจะต้องเดินเข้าไป แต่ว่าทางก็ค่อนข้างที่จะมีทางอยู่พี่ๆไม่รกมากเนาะเดี๋ยวมันเข้าไปก็จะมีทางอีกทีหนึ่งเนาะ ก็เดี๋ยวเรา เดินไปกันเรื่อยๆเลย แถวนี้เนี่ยจะมีหมู่บ้านมีชนบทเยอะแยะนะพี่ๆมีคนอยู่ มีคนอยู่เนาะ ก็จะมีบ้านหลังหลังนึงที่เราอยากจะ เอาของไปให้เนาะ ก็ถามว่าไกลจากบ้านเราไหมไกลพอสมควรเนาะขับมอเตอร์ไซค์มาไกลแม่นอัน
ไกลมากเลยค่ะ
ร้อน อันอันไม่ใส่หมวกนะพี่อันอันบอกว่าร้อนหัวนั้นไม่ชอบใส่นะ โอเค เดี๋ยว เราเดินทางไปกันต่อ ก็ไม่รู้ว่าตรงที่เขาอยู่เนี่ยอ๋อไม่รู้ว่าอะไรนะ อ่าไฟฟ้าเนี่ยเข้าหรือยังไม่รู้ว่ามีไฟฟ้าหรือยังไม่รู้ว่าอันอันรู้หรือเปล่าเพราะว่าผมไม่ค่อยกลับไม่ค่อยกลับมาบ้านเนาะ ปกติทำงานแค่ในเมืองแล้วก็ เพิ่งจะกลับมาบ้านได้สักพักเนาะ ก็ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า ข้างในเนี่ย ความเจริญหูเจริญตาเนี่ย มีมากน้อยแค่ไหนเนาะ บางทีตามชนบทพวกอะไรเงี้ยก็จะไม่มีไฟฟ้านะพี่ส่วนมากนะแต่ถ้าไม่มีไฟฟ้าเนี่ยถ้าเขาอยู่กันแบบมืดๆเนี่ยเราอาจจะเอาโซลาร์เซลล์มาให้เนาะ เดี๋ยวเราต้องไป ดูกัน ไม่รู้ว่าจะอยู่หรือเปล่านะพี่ถ้าวันนี้ไปแล้วไม่เจอเนี่ย ต้องกราบขออภัยพี่ๆ เอฟ ซี มากๆเลยนะคะถ้าไปแล้วไม่เจอเนาะแต่ถ้าไปแล้วเจอเนี่ยก็ดีใจ ก็จะเป็นการที่แบบดีมากๆเลยบางทีเราเอาไปเราไปแขวนไว้เขาไม่รู้เขาก็อาจจะไม่กล้ากินเนาะพี่ก็ต้องไปแล้วต้องเจอเราถึงจะให้ได้เนาะหรือว่าถ้า มาแล้วไม่เจออาจจะมาตอนเย็นอีกทีหนึ่งเนาะโอเคเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่าค่ะพี่ๆเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเนาะ ทุกคนตอนนี้ก็ ใกล้ถึงแล้ว ทางเข้าไป ทางเข้าไปเนาะ น่าจะไม่มีไฟฟ้าเนาะอันอันเนาะทางเข้าไป
ไม่มีเสาไฟฟ้าเลย
เออ ไม่มีไฟฟ้า ทางผ่านก็จะมีต้นมะขามด้วย โอเคเดี๋ยว เดี๋ยวเราเดินไปเรื่อยๆเนาะเดี๋ยวใกล้ถึงแล้วค่อยถ่ายให้ดูเนาะอันอันเนาะ นี่มีทางลอยรถเข้าไปนะในหมู่บ้านนี้ก็อาจจะมีหมู่บ้านคนอยู่แต่อ๋อมรู้แค่ว่าหมู่บ้านสองตายายแค่นั้นเนาะโอเคเดี๋ยวอ๋อม ใกล้ถึงแล้วเนี่ยอ๋อมจะอัปเดตให้พี่ๆได้รับชมรับฟังนะคะเดี๋ยว ขอตัวเดินก่อนนะคะพี่ๆเพื่อ อ่า <laughs> อะไรอันนั้นร้อนเหรอ ร้อนไหมบอกแล้วให้ใส่เสื้อแขนยาวนะอันไม่ยอมใส่นะมันก็ไม่ได้รกมากนะพี่ๆก็ไม่เป็นไร แต่ว่าวันหลังอันนั้นต้องใส่เสื้อแขนยาวกางเกงขายาวเนาะ เดี๋ยวขนมจีนจะบูดก่อนเดี๋ยวต้องรีบๆเดินไปละ ที่ไม่กล้ารถเข้ามาเพราะว่าเดี๋ยว อะไรนะแบบเนี่ยมันจะตีตาเนาะอันเนาะเพราะว่ามันมันแบบเป็นซุ้มเลยอะเดินมามันเป็นซุ้มเลย โอเคเดี๋ยว เราเดินทางกันต่อดีกว่า พอใกล้ถึงเนี่ยเดี๋ยวเราอัปเดตให้พี่ๆได้ดูกันเนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้ก็ถึงบ้านของ คุณยายและกับน้องเขาเนาะ นี่หมามันวิ่งมาตามนะพี่ หาคนข้างบ้านวิ่งมาตาม แต่อันนำไป ผมเคยมานะพี่แต่ว่า มานานแล้ว ไม่รู้ว่า ยายเนี่ยแกจะอยู่หรือเปล่านะ โอ้ ต้น มะขาม ต้นขนุนเนาะไม่รู้เขาปลูกไว้หรือเปล่า เดี๋ยวเราเข้าไปถามคุณยายข้างในกัน ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะคะพี่ๆ
ยิ้มบ่ล่ะ
<laughs> โอ้ยที่นี่มีไฟด้วย
Thank you
แตงกริ้ว <laughs> อันนี้อะไรคะอันอัน
ขนมจีนค่ะ
ค่ะ อันอันเอามาฝากคุณยายนะคะคุณยายเลี้ยงไก่ด้วยนะคะ ไก่อะไรเอ่ย
ไอ
อืมไก่
ไก่เอ้ย
เลี้ยงแมวด้วยนะคะ
สีขา สีเปียเลย
ทำอะไรกินคะ คุณยายทำอะไรกินคะวันนี้
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
วันนี้กินข้าวมันไก่ค่ะ
กินข้าวมันไก่ อืม ทำข้าวมันไก่เป็นด้วยเนาะ
ใช่แล้ว
โหบ้านคุณยายสะอาดสะอ้านมากเลย เหมือนไม่เหมือนบ้านอันอันเลยอันอันไม่เก็บไม่กวาดเลย แปลนเอิดเติดเลยบ้านคุณยาย ร้อนไหมคะอันอัน เดี๋ยวอันอันนั่งพักก่อนนะคะแล้วค่อยกลับเนาะ โอเคค่ะทุกคนเราก็นั่งคุยอันอันไม่นั่งบังกล่องคุณไปนั่งคุณไปนั่งคุณคุณ เราก็นั่งคุยกับคุณยายกันนะคะ ที่บ้านคุณยายก็มีไฟฟ้าใช้ด้วยนะพี่ อากาศดีนะคะที่นี่ไม่ร้อนเลยนะคะ ที่นี่ บ้านคุณยายสะอาดสะอ้านมากพี่พี่
อืม
<laughs> อันนั้นนะพี่มานั่งสิ อันนี้อันอันได้ลูกอมนะคุณยายเอาลูกอมให้อันอันนะคะ
ก็ได้เป็นเพื่อนนี่
ไม่ใช่ <laughs> โอ้ยเต้นทั่วทีบทั่วแดนเลยก็ได้
มันสั่นบ่เนาะ แม่นแผ่นดินไหวมาอยู่เด้อเนี่ย
แผ่นดินไหว บ้านซันวะ
โอ้ยสะเทือนไปโยกเยกโยกเยกอยู่
วะ
พ่อหนูนอนอยู่นี่ล่ะ
เนี่ยนอนที่มองเนี่ย
เนี่ยนอนอยู่นี่มันก็ว่าเอ๊ะกูคือเวียนหัวเพิ่นก็ลุกนั่ง ยาก็นาก็นั่งอยู่หั่นก็เลย กูก็สงสัยอยู่ว่าเอ๊ะมันเป็นอิหยังวะว่าแม่นปวกจอกกเสาเรือนเด้ ว่าปวกจอกกเสาเรือนโยกเยกโยกเยกยาก็ว่ามันเนี่ยมันบ่ได้รอปูนเนาะแต่แรกนั่น
อืม
บัดนี้โอ้ บัดนี้ย่าก็ไปจับบันไดไว้ว่ามันเป็นหยังกูตาลายหรือว่ากูเป็นหยังวะ ยืนขึ้นมันบ่แม่นเว้ยบาดนี้ บักแต้มก็ตาลายยืนออกไปทางนอกนู้นไปยืนทางนอกเอ้าแผ่นดินคือสะเทือนแนวนี้ว่าซั่นดอก แม่นแท้ๆล่ะพ่อว่า แผ่นดินไหวเด้นี่แสดงเพิ่นเออ
แผ่นดินไหว <laughs>
ให้เอียแฮงลม
ไปจับอันนั้นถังอันนั้นอยู่ตับถังน้ำน่ะมันก็ยังโยกเยกโยกเยกเอ้ามันบ่แม่นเด้นี่ปานเมาคลื่นอยู่ในเรือว่าซั่นดอก โอ้ยยาไปวัดบ่ได้เด้เด้มื้อนั้นน่ะเมาคลื่นเมาคลื่นแผ่นดินไหว อีหลาไปเอาน้ำใส่แท่งก่อนไปลูกไป น้องนุ่น ไปน้ำใส่แท่งเฮาไว้ก่อนพู้นน่ะ
โอ้ไหน มันก็อยู่นั่นบ่มัน
เบิ่งมันไหลบ่มันไหลใส่บ่ ไปแม่อัน คือว่าสิแบกเอาถังไปไว้พู้นน่ะ
มันเป็นผู้หญิงไปแบบ
ไปไหน
เอ้า
เราตัวน้อย
ตัวน้อย
อยู่บ้านหนูไอ้ประตูไอ้ข้างหลังมันยังเป็นล้อๆไหลไปไหลมา
ไอ้รอดน่ะบ่
<laughs> ย้ายห้องบอกแม่ว่ายัง
มันแบบเป็นเลื่อน
เฮ้ยเหี้ยมึงอย่าไปไซเด้อกูยังไปไม่ได้ มึงอย่าเล่น
อย่าแล่นหนีกู <laughs> บ่แม่นบ่ท่าย้านแล่นหนีเองได้เด้
<laughs> ว่าแต่ ว่าแต่ย่านติ
ย่านจนแล่นได้อะ
อืม บ่แน่เด้เนาะอันเนาะ ไหลบ่น้ำ ใส่ให้มันเต็มก่อนเดี๋ยวจะค่อยหดสวน โอ้ยคือร้อนแท้วะ
มันคือความจั่งซี้
บ่ฮ้อนดอกอยู่นี่อยู่บ้านหนูฮ้อนฮ้อนหลังคามันต่ำอยู่นี่สองชั้นโอ้ยเย็นสำบาย
อืม บ่ร้อนอยู่นี่มันบ่ค่อยร้อนดอก คันแม่นว่าแต่ว่าย่าก็ว่ามันร้อนเพราะว่ามันชินแล้ว
มีลมพอ
แม่งเฮ็ดหยังไว้ให้กินล่ะนิว
บ่มี
ฮะ
บ่มี
ต้องบ่เฮ็ดกับข้าวไว้ก่อนบ่ก่อนมันสิไป บ่คิดติว่าลูกชายสิหิวข้าว ใส่แค่มันมันสิขึ้นมามื้อนี้บ่
จักมันว่าซั่นชวนหนูไปเล่นน้ำดิ
มันชวนหนูไปเล่นน้ำแม่ขมิ้นบ่
เย็นนี่แหละอบตถามว่าคนหลายบ่คันหลายสิมาว่าซั่นว่ะ
โอ้ ก็บ่บอกมันหลายอยู่
<laughs>
บ่มีหม้องย่างดอกว่าซั่นปานอยู่ในสนามหลวงว่าซั่น
เอา เอาไปปลูกบักพริกเอาไปปลูกใส่
บ่แล้วหลังบ้านบ่หลังให้น้องย่าสิใส่ข้าวโพด
ให้นอก อ๋อ โอ้
อิหยังล่ะ
เอาเงินผู้เดียวเลยตัวนี้ ทั้งบักพริกทั้งข้าวโพด
โอ้ย จักสิส่ำใดดอกเฮ็ดผู้เดียว
น้องนุ่นดิน้องนุ่น ลาออกมาเฮ็ดสวนนุ่น
อืม โอ๊ย
แล้ว
เฮ็ดบ่เป็นดอกตั้งแต่ทอดไข่มันยังบ่เป็น
แล้ว สวัสดีค่ะวันนี้ก็พบกับน้องนุ่นค่ะน้องนุ่นจะพาไปเกียร์ไก่นะคะ
น้องมดบ่
อืม
น้องมดอิหยังเกาะ
เฮ็ดคลิป
รถไผ รถเขาเอา
มา
พักบ่แม่นบ่อันรถยายแก้วแม่นบ่
ลืมสมัครเรียนไป
สมัครแล้ว
เรียนปีได้พร้อมย่อยบ่
มันปีการศึกษาเดียวกันแหละแต่ว่ามันเป็นภาค
เหรอแค่โอนยายยายโอนซื่อๆบ่
บ่ได้ย้าย สมัครใหม่เลย
สมัครใหม่แต่ว่าปีการศึกษาเดียวกัน
อืม
เอ้าคือปีการศึกษาเดียวกัน
แต่มันเป็นภาคปลายอะ
แต่ว่าก็จบพร้อมกันคือเก่า
อะไรก็จะจบช้ากว่าล่ะมั้งของหนูเรียนสามปีครึ่ง
อ๋อเออพร้อมกันแหละถ้าสามปีครึ่ง
ออยมันเรียนอิหยังบุนี่ เวลาเดียวกัน แม่นบ่นุ่น
พี่ว่ามันก็เรียนเสาร์อาทิตย์นั่นแหละ
เออนี่เสาร์อาทิตย์มาเรียนการบัญชี
มันเรียนการบัญชีบ่
เล็บหลุดนะคะ
อันอันตั้งแต่ไปเฮ็ดอันโอ้ไปงานแต่งก็ว่า อันมันเฮ็ดมันเอาหนูเอาหยังก็มีอันแนวติ
บ่แม่น เพิ่นน่ะ แนมบ่เห็นกาว
เออ
เพิ่นอันน่ะไปเบิ่งอันนี้เล็บของเพิ่น แล้ว มันเป็นกาวแบบแผ่นสติกเกอร์แปะอะ
อืม
เพิ่นคิดว่ามันบ่แม่นกาว
โอ้เพิ่นบ่รู้จัก
เพิ่นเพิ่นเพิ่นคิดว่าอันน่ะเป็นคนเอากาวที่มันแบบกาวเหมือนกาวติดเล็บอะอันเอาไป
อืม
แล้วเพิ่นก็เอาเพิ่นแนมเห็นเพิ่นก็เลยเอากาวตาช้างมาติด แต่มันก็ออกเดะล่ะ
มันออกอยู่บ่
ออก
มันเอาเกาเท้าสามมาติดเล็บติ อยากงามหลาย เพิ่นสิออกงานเด้มื้อนั้น มึงเฮ็ดบาปกูอันเพิ่นน่ะอันมึงเฮ็ดบาปกูกูหากาวบ่พ้อเรื่องไปไว้ไสเพิ่นว่า ได้ไปเอากาวตาช้างมาติดเล็บ <laughs> ตายแล้วมึงว่าซั่นดอกจ้างมันก็บ่ออกมันตายคาแล้วเล็บมึงว่าซั่น
ที่ลูกเพิ่นสิพาไป อั่น เฮ็ดร้านเฮ็ดร้านก็สิแพงติ
อืม
เพิ่นน่ะบ่รู้เองว่ามันเป็นแนวสติกเกอร์แบบมันเป็นสติกเกอร์แบบใสๆอะเอาไว้แปะเล็บแล้วก็เอาออกแล้วเอาเล็บมาติดเลยอะ
แม่นบ่
อืมมันจะได้แบบติดชั่วคราวมันบ่แม่นติดแบบกาว
หมาสิกัดบ่เลยคอกมันไว้ไก่
แมว
แมวสิกัด
อืม
<laughs> บ่แม่นหมาติ
โอ้ยแมวหมาจนย้านแมวพู้นแหล้วมันหลายกว่าหมา
แมว
มันยกกองทัพมาแต่ละเทื่อตกหมาตัวนั้นตัวนี้ฮ้องงิงงังงิงงังอยู่ เดี๋ยวตัวนั้นแล่นเข้าตัวนี้แล่นออกมันเล่นแมวหมู่บ่แม่นหมาหมู่เดะบัดนี้ อีห่าแขกมันบ่มาบ่ แต่แม่มึงโทรมาหาบ่ พวกมึงนี่แม่งปาดตัดถิ้มเบิดแล้ว
ตัดออกจากกองมรดก
มันมี
ไผล่ะซื้อโทรศัพท์ให้
แม่มันนั่นล่ะ
ซื้อให้คนละเครื่อง
ซื้อให้แต่หรือเครื่องยายบ่ ฮะโทรศัพท์น่ะแหม ของไผนี่เครื่องของบักตังบ่ บักตังเอาตัวขี้ให้มึงติ เอาตัวดีไปใส่
ตีกันจักเทื่อบ่ล่ะ
แต่ข้าบักอันนั้นไปอยู่บางตาลบ่ค่อยตีดอกมันมันรู้ความขึ้นหลายแต่ตอนมันไปเรียน
บักตัง
อืม
แต่มันคือบ่ไปวะ
ว่าให้ไปเรียนให้จบป หก ปานนี้เทอมหน้าก็ได้ไปวังตาลแล้ว พู้นแหล้วมันไปเรียนกรุงเทพนำแม่มันบัด บ่ต้องไปอยู่นำลุงตุ๊บ ไปเรียนเอาวุฒิ ป หก ไปซ้ำ ป ห้า ใหม่แล้ว ป หก ใหม่ติ
ไปอยู่หม้องเมาติล่ะ
นั่นล่ะว่าฉันไปอยู่หั่นล่ะอยู่นำบักเหมานำบักอ้วน
คือให้ไปเรียนอยู่โรงเรียนไอ้นุ่น
มันบ่ไปดอก
รถไผวะ
มันรถยายแก้วบ่ มันรถส่งของบ่แม่นนะรถยายแก้ว มาเอาผัก
อืมขนลุกเลย โอ้ย
เที่ยงแล้วบ่ฮะ
เห็นอาพิษแล้วเมียนบ้านอ่ะสิเจมส์จะมา
เออบักเจมส์สิมา อันนี้รถไผรถบัสบ่
บ่น่าสิแม่นแม่นบ่รถบ้านมันแต่ง
แม่นบ่
แล้วมันสิไปเล่นน้ำมันสิมาเล่นน้ำแม่กระบุง
ไผ
บาดบาด
โอ้
เมื่อวานบ่ได้ไปอันสิมานี่
บ่เป็นตาไปดอกคันมีเรื่องแนวนี้ เดี๋ยวก็โยงใยมาหาเราอีกยากลำบาก เมื่อคืนเขายังโทรมาหาเอื้อยยายอยู่ยายว่าบ่รู้เรื่องดอกคาแต่ก้มหน้าใส่กระทะ
ไผ
พวกไปบุญโทรมาถามว่าเรื่องมันเป็นแนวใด ยายว่าบ่รู้ดอก
ซุ้มใด
ซุมใดทั้งต่อเรือมันต้นมะพร้าวพู้นล่ะมั้ง ยายว่าสิรู้ไสน้อยยายก็เฮ็ดแต่กับข้าวขายแหม
เที่ยวเอียง มีมีแต่เขามาบอกคนหลังบ้านอะ
อยู่หลังบ้านอายายบ่
เท่เอ้ยบ่แม่นดิเออไอ้เสือคน
เขาบอกว่าจั่งใด ฮะ
บอกว่าเออเรื่องใหม่
ขี้ดื้อนอนอันเนาะ นอนเฮ็ดเอฟเฟกต์อยู่ อันอันนอน <laughs> นอนผู้เดียวก็เต็มกล้อง
หมอน หมอนตัวนั้นน่ะท่อนไม้ บัดนี้เราก็ไปตัดออกแม่นบ่ หาอันดีดีแม่นบ่
เอา เอา
ฝนสิตกเดะนี่มื้อแลงนี่หนู
ท่อนนี้ออก
มันเนี่ยบอกว่า เด็กอ้วนเด็กอ้วน
โอ้ย
ลอยน้ำบ่จมแหล้วรุ่นนี้
ใครอือลือ
ผู้ใด
พญาคำละ
เอออีหยังอันนี้
กับเมียเพิ่นมาแต่สอนบ่
จะสอน
นิ่มจัง
เพิ่นบ่ไปไสเนาะเมียเนาะ ชีวิตนี้อยู่แต่กับบ้านเพิ่นนั่นล่ะ
อหย่างฉันเหรอ
บ่จุกท้องบ่อัน
ข้ากู
ฝนสิตกเดะนี่หนู
นี่ก็อากาศลมลื่นลมเย็นนี่ น้อง รดน้ำ
ร้อนบ่นั่น
รดน้ำผักรดน้ำพริก
หากิน
ทำเกษตรกรนะคะคนนี้เกษตรกรดีเด่น ป้าถึงห้องน้ำไว้หลายองค์แต่ว่า
เพื่อน้ำบ่มา โอ้ฮ้อนฮ้อนหดบ่ทันได้ดอกนี่ ลวก
ลวกลวกใบบักพริก
อืม อืม
พริก
บ่ได้ไปเอาถังตัวนั้นมาใส่
อันอัน บอกอันนี้มันบ่มียอดบ่หรือว่าตัดไปแล้ว
ตัด
บ่ อยากเอาไปทอดไข่กิน
มันมีบ่ล่ะ
บ่มีแล้ว
คนมาตัดดูเขากินแกงหน่อไม้บ่อย
มีหน่อยๆ อันอันมาได้ละอยู่ได้ต้นใด เดี๋ยวก่อนกลับเราจะ อ๋อ นี่มีมะม่วงด้วยนะ ดูดิ โอ้เป็นสวนเลย <coughs> สวนมะม่วง มะม่วงสุก น่าจะมีคนอยู่อยู่นะที่นี่ ไหนอยู่ใส่ ต้นไหน เฟืองดกมาก โอ้มะเฟืองดกจัง เอาอันอันเด็ดดิ
แต่ไม่ถึง
เอามาเหยียบไปเนาะวังหัน มะเฟืองดกมากพี่พี่ ถึงบ่ ก็ต้องเอาไปหลายดอกเอาไปซ้ำสิกิน เมื่อกี้ก็ คุณยายบอกว่าให้เอามะเฟืองไปกินมะเฟืองดกมาก ดูเหมือน
เอาลูกเดียวพอ
เอาลูกเดียวพอ ไม่ได้เนี่ย
เอาไม่ถึง
เห็นคุณยายว่าต้นนี้หวานนะต้นนั้นไม่หวานนะ
ก็เอาดำ
ไปหาไม้อื่นมาดีกว่าไหมอันอัน
เอาแค่สองลูกพอ
สองลูก นี่ทำได้แล้ว หนึ่ง แล้วเธอทำไมรับไม่ได้ล่ะอันอัน ไปยัง ไปย้ายใช่ไหม
ไม่ใช่ทิเป้
ต้นอ๋อต้นหนึ่งต้นคุณก็ผสมแต่ประมาณสม แล้วกินด้วยกันตรงที่ล่ะ
อะไรนะ
แล้วกินด้วยกันเบิ้งสองต้นติดกันเลยล่ะ
สมสมแซ่บ
อาจารย์พ่อหนูไปไหน
พอไปให้
เอาไปให้จ้ะ
อ่ะ
พอละ
อ่ะ นี่ เดี๋ยวมาเอาอีก ตัว
บ่มีไผกินเด้อบ่กิน บอกมันก็เป็นร้านสอง เนี่ยต้องซับของก็เป็น เอ้า พอแล้วเอ้ยแอมเด็ดได้สามอันแล้ว
เหรอ ไป ดูมะม่วงอันนี้สิ มะม่วงแก้มแดง นี่ นี่ค่ะพี่ๆตอนนี้ก็ก็กำลังจะเดินทางกลับและ ก็ เดินชมสวนนะนี่อันนี้คุณยายให้มานะเขาบอกว่าให้ไปสอยเอาเราเอามาเยอะนะเอานิดเดียว ปลูกเยอะหลายอย่างเลยปลูกผัก ปลูกพริกปลูกอะไรอีกอันนั้น มีมะอะไร มะอะไร
มะเฟือง
มะม่วงแล้วก็มะเฟืองนะ ที่สวนคุณยายปลูกไว้นะ
อืม
คุณยายก็อยู่กับน้องน้องนุ่นนะ ก็คุณยายก็เล่าเรื่อง อะไรนะเหตุการณ์แผ่นดินไหวให้ฟังเนาะว่าคุณยายเป็นยังไงบ้างเนาะ
แผ่นดินไหว
ก็พูดเป็นภาษาอีสานนะคนที่นี่จะเป็นคนอีสานนะพี่ๆก็ อ่า ก็เดี๋ยววันหลังเราจะมาเล่นที่บ้านคุณยายใหม่เนาะคุณยายบอกว่าเนี่ยวันที่แผ่นดินไหวเนี่ยพ่อออมอ่ะ ก็มาอยู่ที่บ้านคุณยายนี่แหละพ่อเนี่ยจะชอบไปนอนที่บ้านคุณยายเพราะบ้านคุณยายจะเย็นมาก อ้าวอย่าไปเตะที่หรอ โอเคค่ะก็วันนี้ไม่มีอะไรมากเนาะ ก็ ดีใจที่ได้ทำคลิปดีๆแบบนี้นะไม่รู้ว่าจะดีสำหรับทุกคนไหมแต่สำหรับอ๋อมรู้สึกว่าประทับใจ เนาะ โอเคค่ะเดี๋ยวอ๋อมขอตัวเดินทางกลับก่อนนะคะไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะฝากกดไลค์กดแชร์นะคะสำหรับใครที่ชื่นชอบคลิปนี้ และเป็นกำลังใจให้อ๋อมคลิปทำคลิปต่อๆไปแล้วก็ไม่กดข้ามโฆษณาเพื่อ support อีกหนึ่งช่องทางนะคะ